ให้มันสั่นอยู่ครับตั้มนั่นอ่ะขยับสั่นๆ
ครับเอาไปบรรทุกรถแมคโคร
นั่นแล้ว
<laughs> ครับ
ว่าให้เถ้าแก่เฮ็ดแล้วสิไปโชว์สิขายให้เถ้าแก่
นายกเขาจองขั้นล่างนั่น
อะไรนะครับ
เอาเอาขั้นล่าง
โอ้เนี่ย
ครับ
ไปอีกแล้ว หัวหัวไหนมานี่
หัวยังใส่มาหอดอยู่
หัวให้วันหอด
เถ้าแก่กำลังคัดเลือกหัวชุดงามๆให้
อ๋อครับ
หัวหัวพวกเอาคู่หัวคู่ตัวมันครับปั๊มไฟก็ต้องตัดเลยครับ
นี่เลดมามีเลยนี่แค่นี้ เดี๋ยวเอาไปชุบ
โอ้ยให้เถ้าแก่เฮ็ดให้แล้วสิได้ไปขายเถ้าแก่
<laughs> เอาครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พี่ชายใหญ่จะพาไป ไปทัวร์ ว่าจะเอาไปยู่มันยาวไม่กล้าครับ
บ่ ผมสิครับเป็นบ่ล่ะ
อ่ะ เป็นนะ เอานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแอร์
ไม่มี
ทดลองครับนี่คือการทดลองขับ
เอาได้บ่ล่ะ
ผมว่ามันจะออกยากๆอยู่ <laughs> ครับ ผล โอ้จากร้านกว้างๆแคบไปหมดเลยเนาะ
แคบไปหมดเลยครับ
ดูของครับ ลูกค้ามาทุกวันวันนี้ปิดการขายไปอีกหนึ่งคันเนี่ยแซซีอยู่ข้างล่าง หัวยังไม่มา จบไปอีกแล้วหนึ่งคันเข้าไปทำอะไรครับ
จะเลือก
ที่เรือเหมือนกัน
ครับผม นายกอบตศรีขอรภูมิ
เรือ คนเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ
ขวัญใจเท่าแก่รถแมคโครครับที่นี่ โอ้
บางคนเขายังไม่ไม่เชื่อใจนะยังไม่ไว้วางใจว่าจองรถกับชายใหญ่จะได้รถจริงหรือเปล่านะครับ
นะ ก็เขาได้ไปหลายคันเลยนะ
ใช่
เขาได้กันทุกคนอยู่เนี่ยนี่อันนี้รถผมครับ เอ้ยยังไม่ได้เป็นรถผมเลยว่ะยังไม่ได้โอนเลยยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ยังเป็นรถพี่ชายใหญ่อยู่นะครับจ่ายเงินยังไม่ครบ <laughs> เอาให้เอากลับหรอเอานะนี่ไปทดลองกับนั่งกับพี่ชายใหญ่นะครับ ไอเราไม่กล้าขับเดี๋ยวกลัวไปเหยียบกระบงกระบอกพี่เขาพังไปหมดนะครับเสียเขาพังแล้วก็ไม่มีตังค์จ่ายเขาอีกนั่น ล้อล้อ ชนชน
หมดแล้ว
<laughs> โอเค ไปได้ นู่น สีติดอยู่นู่น <laughs> เข้าได้ไหมนี่
เอ๊ะ
ได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้
โอ้ยครับเอานี่คือการทดลองครับ
แต่มันยังไม่ได้ปลดเก้าสิบเลย
อยู่ตรงนี้นะครับโรงโม่หินบริษัทนางรองศิลาทอง
ตรงข้ามกัน
ตรงข้ามกันนะครับ มันยาวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ย่นระยะเข้าก็ ไม่กล้าขับเท่าไหร่ ย่านไปหาของเพิ่น <laughs> เอาไปได้ครับซ้ายไปได้ ก็ไป ฟังเสียงดู ตอนนี้มันเป็นเกียร์ไหนแล้วนี่
เอ สี่
อันนี้เป็นออโต้นะครับ
ครับ
สลับสับเองเลย
แปด
แปดแล้ว
ครับ สิบ ข้ามเลย
มันข้ามใช่ไหม
มันแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแล้วแต่ torque หรือแล้วแต่กำลังของมันอ่ะ
อ๋อ
ถ้ามันหนักมันก็จะค่อยๆไปของมันเรื่อยๆมันจะคำนวณของมันเองครับ
ถ้ามันเบา
ครับ
มันก็จะข้ามไปเลย
ใช่
โอ้
มันก็จะมีปุ่มกดอยู่เนี่ย ให้ข้ามหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม มีปุ่มกดด้วยนะครับ
เกียร์สิบสองแล้วครับ
สิบสองเกียร์สุดที่สิบสองใช่ไหม
ครับ
สิบสองเกียร์นะครับ อันนี้สิบสองเกียร์ สองเกียร์ออโต้ โอ้ลมดี อันนี้ โอ้ จวดดีเหมือนกันนะนี่
มันยังไม่ได้ remap มันก็ยังเหนียวๆหน่อย
ต้องแมปใช่ไหม
ได้เนี่ยมันจะอยู่แค่นี้แหละมันจะอยู่ประมาณไม่เกินแปดเก้าสิบแปดสิบกว่าเนี่ย
ครับ
รอบพันพันรอบ มันก็จะไปที่เก้าสิบเห็นไหม
ครับ
อ่า อยู่ที่เก้าสิบเนี่ยแหละ
โอ้ เทรลเลอร์เท่านี้ก็ เอารถไม่อยู่แล้ว แค่นี้นะครับ โอเค วิ่งได้เอ๊ะแต่ว่ามันมีซีลนั่นนะมันรั่ว
สิ้นเลยครับ
ซีลตัวยกหัวเนี่ยซีลกระบอกอะ
อ๋อสิ้นบอกรั่วไม่เป็นไร
เมื่อกี้ผมผมลองยกปุ๊บน้ำมันไหลออกมาเลย
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มันมีอยู่
เราจะถอยเข้าตรงนี้ ใช่ไหม นี่คือการถอยครับ กลับรถกลับรถ บางคนก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาก็ได้รถจริงนะครับที่นี่ได้รถจริง
แต่รถจริงรถตรงปก
ครับ
ครบทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่าง
ถ้ามีกระทะอลูมิเนียมผมก็ แถมไม่ใช่แถมหรอกก็คือจัดให้ตามตามคันที่ประมูลมาคือผมไม่หักของครับ
แถมเลย อืม
มีอลูมิเนียมก็ให้อลูมิเนียมเห็นไหมมีถังน้ำมันสองใบผมก็ใส่ให้สองใบ
ครับ
มีบันไดข้างก็ใส่บันไดข้าง
เราคงต้องเอาถังน้ำมันไปหาแลกอะไรสักอย่างหนึ่งมันหลายถังเกิน
แต่ลูกค้า บางคนอยากเอาไปบางทีมีรถที่บ้านเนี่ยไปเปลี่ยนที่บ้านนี่จะเก็บไว้หรือจะไปทำไมไปขายก็ อะไรมันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของลูกค้าละ
อันนี้
จะทำไมก็แล้วแต่ละ
เราต้องเอาไปขายนะครับสำหรับเราต้องขาย เรามีไว้เยอะไม่ได้เราขายกินอย่างเดียว <laughs> แล้วเราก็จะเอาไปขายแล้วก็มาหาซื้อชุดแต่งใส่เอาไปชุบลงชุบเลด ให้มันเงาหน่อยนะครับ ไปที่อุบลเนี่ย น่าจะคันแรกไหม
ใช่ไหม
คันแรกเลยพี่
แต่ภายในสวยนะนี่ผมยังไม่ได้เช็ดไม่ได้เช็ดเลยนะ
ครับ ครับ
คอนโซลคอนโซลก็ถือว่าพอดูได้อยู่เนาะ
เนี่ย ครับ
มีรอยบ้างนิดๆหน่อย
ก็มีรอยหน่อย รอยนี้เขาคงใส่ของมาแล้วมั้งนี่
ๆใช่
อันนี้มันไม่น่าจะเป็นรอยที่นมันเขาใส่ของตอนลงเรือมาเนี่ย เอาตู้คอนเทนเนอร์มาก็จะเป็นแบบนี้ ก็สบายหน่อยแหละคนขับอะเกียร์ออโต้อะ
โอ้สบาย
ก็ คันแรกครับ คันแรกของชีวิต
Remap หน่อยก็จวดแหละตอนนี้คันเร่งมันเหนียวๆหน่อย
ครับ แมปเนี่ย เออมีหลายสูตร
หลายส่วน
<laughs> หลายสูตร
หลายช่าง
หลายชั้น
ช่างจบไม่จบไม่รู้
<laughs> ช่างเอี่ยวก็บอกอยู่ ให้ผมรีวิวให้ไหมล่ะ
โอ้ ลองดู แรงแค่ช่างเดียว
อ๋อนี่คือเรามาลองรถนะครับ ก็ไม่แน่หรอกก็ดูที่นี่แหละให้จบไปเลยนะครับว่ากันไปตามสเต็ป ข้างหน้ายังไม่ได้เช็ดแอร์ยังไม่มีนะครับตอนนี้
ข้างนอกก็ได้ไปเอาไปออกตอน
ครับ ลาน กว้างๆ เอาจนแคบนะ อันนี้เสียงเตือนอะไรเนาะนี่ ตีดตีด เราจะจอดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้างในมันแคบ ไม่มีที่จอดเลย
เต็มแล้ว
เต็ม ของเสียตินก็รีบมาเอาเด้อนี่ไม่เอานี่มาหลอยนะนี่ เห็นอะไรเหลดๆเงาๆอยู่ ฮะเดี๋ยวจะเจอ ผมหลอย
จะมาอยู่เช้าประมาณ
วะ
ประมาณประมาณ
เขาจะเอายาวแค่ไหนพี่
น่าจะเอาหกเมตร
อ๋อ เอายาวๆเลย จะเอาขึ้นรถเกียรติเหรอ <laughs> เอาถึงเรียบร้อยครับ ถึงเรียบร้อย ถึงเรียบร้อยจอด
เดี๋ยวค่อยเช็คดูรั่วซึมช่วงเออลง
ครับ อันนี้ เราต้อง เอาไปเอาไปชุบนะ
ตัวไหนบ้างชุบกับชุบกันชน
ครับ
แต่ชุบตัวนี้ตัวนี้
ชุบชุบชุบ
ตัวนี้ชุบ
ชุบ
หรือจะซื้อใหม่ก็ได้
ครับ
ตัวนี้ซื้อใหม่ก็ได้
ครับ
ตัวนี้
ชุบชุบชุบหรือซื้อใหม่ดี
ซื้อใหม่ก็ได้ซื้อใหม่ก็ได้
<laughs>
อะไรไม่กี่บาท
เอาประมาณนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างดี
เราเอาเอาสีอะไรดี
สีชมพูไหม
แล้วแต่ชอบเลยสี
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวทำสีนะครับ
นี่สีแท็กซี่
มันเหมือนแท็กซี่เกิน
แท็กซี่แล้ว
<laughs> เอาเลยครับฝากไว้นะครับนี่คือหนึ่งคันที่ได้ได้จริง
บันไดบันไดมีให้
ครับ
ถ้ามาผมก็ใส่ให้
ครับ
ทั้งอลูมิเนียมถังน้ำมัน
ครับ
ยางไหลมีถ้ามีติดมาก็ใส่ให้ไปเลยนะ
นะ เอาไปดูก่อน
บันไดบันไดไอ้นี่นั่นคู่หนึ่ง
โอ้
หลายพันนั่นนี่
มันเปิดออกได้นี่เนาะ ครับนี่ถังน้ำมันได้สองถังครับ ได้จริง
นี่ยางอะไร
ยางอะไรอลูมิเนียมอย่างดี
ยางอลูมิเนียมอย่างดีเลย
เนี่ย
ช่วงท้ายมันผุหน่อยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราตัด
ยางอะไร เราจะได้ตัดทิ้งแล้วเนาะ น่าจะประมาณนี้แหละตัดทิ้งอยู่ ใครสนใจก็เข้าไปดูนะครับที่อู่ชายใหญ่ในช่อง YouTube ก็ได้
ได้
หรือติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้เนาะชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ
ครับผม
ใน Facebook หรือว่าจะโทรหาก็ได้เนาะเอาเบอร์โทรเลย
ครับผม เบอร์ศูนย์แปดสี่เก้าสองเก้าห้าห้าสามเจ็ดครับ
ครับโอเคนะครับ เอาไปแล้วนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีมีเงินใส่ครับพี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ